อแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ ขอแชร์แป๊บหนึ่งจะได้ทั่วถึงกัน <laughs> หัวเราะ YouTube นะคะ โอเคนะ YouTube นะคะ โอเคนะ เพราะฉะนั้นเวลาการแชร์นะคะ เราก็จะแชร์ไปยังสองอันนี้แหละค่ะ มันจะได้แบบไม่ต้องไปแชร์หลายทีนะคะ ไม่ต้องไปแชร์หลายทีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ก็เอ่อเราจะมาพูดคุยกันอีกหน่อยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าบางทีเราก็ห่างหายไปเนาะ แล้วก็เรายังอยู่ในขั้นตอนของการตัดสินใจหรือว่าวางแผนงานอะไรต่างๆนะคะ ด้วยการรวมตัวกันนะคะ จากตอนแรกที่เราเป็นแค่กลุ่มนะคะ White Lotus thaimassage นะคะ แต่กลุ่มเราจะต้องเป็นสมาคมค่ะ เพราะว่าเราไปที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ไม่มีใครเขารับเรานะคะ คือก็ไม่ได้อยากจะหัวเราะขนาดนั้นหรอก มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าจำเป็นต้องทำอะนะคะ มันจำเป็นต้องทำแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเรียกว่ามันเป็น เอ่อ ไฟสุดท้าย <laughs> รถด่วนขบวนสุดท้ายนะคะ เอ่อ อย่างที่อ้อนนะคะ ได้ตอนนี้เรามีการทำ เฟซบุ๊ก เฉยๆนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะสามารถทำเป็นเว็บไซต์หรืออะไรต่อไปหรือเปล่านะคะ ลองดูต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าสิ่งไหนที่ควรจะทำแล้วก่อเกิดประโยชน์เราก็จะทำ แต่ถ้าทำแล้วมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรขึ้นมามากมายหรืออะไรเราก็จะยึดอันเดิมนี้ไว้ก่อนก็แล้วกันนะคะ ส่วนเรื่องชื่อนะคะก็ยังเสนอมากันได้ค่ะ เราอาจจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ไม่รู้ดูกันไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรายังใช้ชื่อเดิมอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าเราเปลี่ยนเป็นสมาคมก็จะเป็น White Lotus thaimassage Verening นะคะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในต้นปีหน้า เพราะว่าเราสมัครไปแล้วแต่ยังไม่ได้เลขที่สมาชิกนะคะ เรายังไม่ได้เลขที่สมาชิกแค่นั้นนะคะ ก็ขอความกรุณาอยู่ในความสงบนะคะ แล้ววันนี้นะคะจะมาบอกเล่าเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะกันนะคะ เพราะว่าหลังจากการที่ปวดหัวมาทั้งอาทิตย์แล้วนะคะ ปวดหัวมาอย่างหนักนะคะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เราบอกเลยนะคะ เป็นอะไรที่เรายอมแพ้ในปีนี้ก็แล้วกันนะคะ เป็นอะไรที่เรายอมแพ้ในปีนี้นะคะ แป๊บหนึ่งนะ กินน้ำแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ไปนะคะ ซื้อกันได้นะคะ เอสเปรสโซ่นะคะ อาทิตย์นี้เป็นมัทฉะลาเต้นะคะ อร่อยมากนะคะ อร่อยมากจริงๆนะคะเพื่อนๆคิดถึงบ้านน่ะ คิดถึงบ้าน คิดถึงเมืองไทยเมื่อไหร่ก็จะต้องไปซื้อร้านนี้ <laughs> นะคะ รสชาติเขาโอเคมากนะคะ อืม นะคะ ก็ จะมาเล่าให้ฟังอีกเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันนะคะ เอ่อ เราบอกเล่าเรื่องราว เราใช้คำนี้ก็แล้วกันนะคะ และเชิญชวน เชิญชวนนะคะ ป่าวประกาศ ฮิ้วนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครรู้ตัวว่าตัวเองเป็นร้านนวดไทยสายขาวอย่างแท้จริงแล้วคุณอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ กรุณามาลงชื่อนะคะ ทักอ้อนมาหน่อยนะคะ อ้อนจะจูงมือเข้ามาในกลุ่มในสมาชิกของเราโดยไม่ต้องเสียค่าสมาชิกใดๆทั้งสิ้นนะคะ พ่อแม่พี่น้องทุกคนกรุณามารวมตัวกันนะคะ เพราะว่ามันจะไม่มีใครที่จะช่วยคุณแบบนี้อีกแล้ว <laughs> เราใช้คำนี้เลยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เรา เอ่อ ว้าเหวตาเตมาเป็นระยะเวลาหนึ่งจนมาถึงสิ้นปีนะคะ จนเราเจอแนวร่วมนะคะ แนวร่วม เอ่อ ความคิดอุดมการณ์เดียวกันอะไรก็ตามต่างๆนานา จนสุดท้ายตกผลึกมาว่าเราต้องเป็นสมาคมให้ได้ในต้นปีหน้าเราจะเป็นให้ได้เราเป็นแล้ว แต่เรารอแค่เลขที่สมาชิกนะคะ รอแค่เลขที่สมาชิก อันนี้มันต้องใช้เวลา หนึ่งถึงสอง เดือน เพราะฉะนั้นมันจะคาบเกี่ยวไปจนถึงต้นปีหน้าแน่นอนนะคะ เพราะตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าบางคนเขาอาจจะแบบว่าหยุดงานไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> มันจะยุนแล้วเพื่อนๆนะคะ มันไม่ทันจริงๆนะคะ มันมีเรื่องที่อ้อนแบบอัดอั้นตันใจมาก แต่ก็ยังไม่ได้อยากจะเล่าให้ใครฟัง เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เครียดมากตัวตอนช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะคะ มันเครียดมากจนถึงขั้น เครียดจนปวดหัวนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีการระส่ำระสายในกลุ่มกันเองเหมือนกันนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราทำไปอ่ะ เราใช้คำว่ามันเป็นทางเลือกสุดท้ายที่เราจะเลือก แต่ในทางเลือกสุดท้ายนั้น เราก็โดนบล็อกอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราส่งจดหมายไปหาคุณอีเรียบร้อยแล้วว่าเราเยียนะคะ เยียอุปปีนี้ ฉันเยียอุป มันจะเป็นอีเมลสุดท้ายของกลุ่มพวกฉันในปีนี้ เรายอมแพ้จริงๆค่ะ เราบอกเลยว่าเราถึงขั้นจะต้องใช้คำว่าเราแพ้ในปีนี้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าปีหน้าเราเอากันใหม่นะคะเพื่อนๆ บางคนถอดใจ บางคนท้อแท้ บางคนเสียใจนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เรา เราใช้คำว่าเราเริ่มดำเนินการไปแล้วบางส่วนนะคะ ซึ่งนะคะ ในปีหน้าเรายอมรับว่าเราจะไม่แพ้แน่นอน คิดว่างั้น <laughs> <laughs> ด้วยความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายนะคะ ด้วยความร่วมมือจากคอมมูนนะคะ คนทำบัญชีของข้าพเจ้านะคะ และหลายๆคนที่ระดมความคิดนะคะ คนเก่งๆทั้งหลายนะคะ ระดมมาช่วยกันนะคะ กลุ่มนวดไทยสายขาวของเรานะคะ หรือว่าสมาคมนวดไทยสายขาวในต้นปีหน้า เราจะประกาศนะคะ ว่าเราจะไม่ยอมแพ้ เราจะไม่หยุดแน่นอนนะคะ เราจะลากทุกๆร้านนะคะ จูงมือทุกๆร้านนะคะ ให้ได้รับเกียรตินะคะ ให้ได้รับศักดิ์ศรีนะคะ และสามารถใช้สวัสดิการทุกสวัสดิการในสวีเดนให้ได้นะคะ เพราะเรามาไม่ใช่เล่นๆนะคะ เป็นอะไรที่ปวดหัวมาก และเหนื่อยและเครียดและฝ่าฟันอะไรหลายๆอย่าง แต่เราก็ทำมันมาจน เราใช้คำว่าเรารวมกันมาได้ขนาดนี้แล้วเก่งมากแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ ท่ามกลางพายุหมอกควันต่างๆนะคะ แต่สิ้นปีนี้นะคะ ขอประทานอภัยในความ เราใช้คำว่าเราสิ้นหวังนะคะ เราสิ้นหวังและเราหมดหวังกับคำตอบของเขาจนเราต้องเยียอุปนะคะ เราต้องยอมแพ้ชกธงยกธงขาวเลยค่ะ ปีนี้บอกว่าฉันจะส่งอีเมลหาเธอเป็นฉบับสุดท้ายสำหรับปีนี้นะคะ แล้วปีหน้าฉันจะกลับมาใหม่ พร้อมด้วยความมั่นใจหลายๆอย่างนะคะ การที่เราจะเป็นสมาคม การที่เรามีลูกสมาชิกนะคะ ที่นะคะเป็นสายขาวกรุณานะคะ ลูกสมาชิกทุกคนนะคะ เป็นสายขาวเท่านั้นนะคะ เพราะนะคะกรุณากลับเข้าไปดูใน Facebook อีกรอบนะคะ เราเขียนกฎไว้ตัวใหญ่มากข้างบนเลยนะคะ ในแพลตฟอร์มของเราว่า ทุกสมาชิกในรา อ่า ในกลุ่มของเราต้องยืนยันตัวตนว่าคุณเป็นสายขาวเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นสายอื่นเราไม่รับนะคะ หรือว่าถ้าคุณจะกลับใจจริงๆ เราก็ให้อภัยแต่ต้องบอกกันก่อนนะคะ ไม่ใช่มาแอบทำ แอบสมัคร แอบบอก แล้วไปโดนตำรวจจับได้วันหลังนะคะ คุณมีบทลงโทษจากกลุ่มนะคะ คุณไม่ใช่จะแบบลอยนวลไปได้แบบกริบไม่ใช่นะคะ คุณต้องยอมรับการกระทำของตัวเองนะคะ บทลงโทษคืออะไรนะคะ เราจะแฉเท่านั้นเองค่ะ ถ้าคุณยอมนะคะ ถ้าคุณยอมว่าคุณไม่อายใครก็เรื่องของคุณค่ะ แต่เราจะแฉทุกแพลตฟอร์มที่เราจะทำได้นะคะ ทั้งขึ้น แบล็คลิสต์ ไว้เลยนะคะ ใน Facebook นะคะ ชื่อนามสกุลร้านคุณนะคะ และลูกน้องในร้านด้วยนะคะ ทุกคนต้องเป็นพยานและช่วยกันนะคะ ชื่อเหล่านี้จะไม่ถูกลบจนกว่าคุณไปพิสูจน์ตัวเองบนศาลนะคะ ว่าคุณไม่ผิดฉันถึงจะเอาออกนะคะ คุณไม่มาเล่นๆไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะ เราต้องยืนยันและช่วยกันจริงๆจังๆ เพราะสายขาวในสวีเดนตอนนี้ลำบากมากนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครที่ไหนอะไรยังไงร้านคุณร้านเล็กๆ แต่คุณฝีมือดีมีลูกค้าประจำคุณอยู่ได้มานานแล้ว เราพร้อมจะอ้าแขนรับคุณโดยไม่มีค่าสมาชิกใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราช่วยกันแบบสุดๆแล้วนะคะ ช่วยกันแบบถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ถ้าไม่มีความช่วยเหลือจากอาสาสมัครของพวกเรานะคะ เรามากันไม่ได้ถึงขนาดนี้ เราพูดแค่นี้นะคะ ต่อไปนะคะ ในอนาคต จะมีการออกใบประกาศนะคะ Certificate จากสมาคมของเราในอนาคตนะคะ ซึ่งเป็นตัวหนึ่งที่ยืนยันว่าร้านของคุณนวดขาวแน่นอนนะคะ แล้วกรุณานะคะ อย่าแอบทำ <laughs> นะคะ สายขาวตัวยงเขาจะไม่แอบทำกันค่ะ เขาจะศักดิ์ศรียิ่งกว่าอะไรนะคะ เอาเงินมายัดมือยังไม่ทำเลยนะคะ เพราะฉะนั้นกรุณาเป็นสายขาวอย่างแท้จริงนะคะ ไม่งั้นคุณจะต้องโดนแฉแน่นอนค่ะนะคะ <laughs> ปรบมือให้กับความพยายามของทุกคนนะคะ แล้วที่อ้อนต้องมาไลฟ์วันนี้อีกรอบก็คือบางทีอ้อนก็ไม่ว่างนะคะ ไม่ว่างจริง บางทีก็ประสบปัญหาอะไรหลายๆอย่างประเดประดังเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นณจุดนี้ขอประกาศว่า บุคคลท่านใดร้านใดมีความนะคะ สมัครใจนะคะ เราใช้คำว่าสมัครใจเพราะไม่ได้มีใครบังคับคุณนะคะ ถ้าคุณรู้ตัวคุณเป็นสายขาวและยังทำงานอยู่ และมีอุดมคติอุดมการณ์เดียวกันที่จะไปกับเพื่อนพ้องสายขาวด้วยกันแบบฟรีๆแบบลากจูงกันไปนะคะ เราจะจูงมือกันไป มาสมัครเป็นสมาชิกเป็นเพื่อนฝูงกับพวกเรานะคะ เพราะว่าพวกเรามีจำนวนหนึ่ง แต่อ้อนคิดว่ามันยังหลงเหลืออีกเยอะอยู่ เพื่อนๆเข้าใจใช่ไหม หากคุณคิดว่าคุณเป็นสายขาวนะคะ ก็มาสมัครเป็นสมาชิกกับเรานะคะ แล้วเราจะช่วยกันไปนะคะ ในขั้นตอนใน Facebook เราเขียนไว้สามข้อ คุณไม่ต้องตกใจ คุณไม่ต้องกลัว บางคนตกใจเลย อุ๊ย จะทำอะไรฉันนะคะ ไม่มีนะคะ ไม่มีนะคะ เพราะว่าเรายืนยันในอุดมคติเดียวกัน เราคือว่า เปิดทางให้สายขาวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าในสามขั้นตอนนี้ที่เราจะต้องมีเพราะอะไรนะคะ แต่ละคนอยู่มุมเมืองไหนเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน หนึ่ง อ้อนขอแค่ใบ Belastning Registrerad จากกรมตำรวจนะคะ ใบแรกนี่เลยอ้อนจะเป็นคนตรวจเองนะคะ ขอความกรุณานะคะ อย่านะคะ อย่าปลอมแปลงเอกสารนะคะ ไม่งั้นดิฉันซีล็อกไว้หมดนะคะ อ่า ซีล็อกเฉยๆว่าคุณส่งมาแล้ว แต่ดิฉันไม่ซีล็อกใกล้ๆ เอา personnummer ของคุณไม่เอานะคะ อ่า ดิฉันซีล็อกไว้ว่าคุณส่งมาให้ฉันจริงๆนะคะ ฉันตรวจอ่านดูแล้ว แต่ถ้าคุณกล้าที่จะปลอมแปลงเอกสาร ฉันก็จะได้มีเอกสารยืนยันเนี่ยว่า เออ ฉันน่ะ ได้รับเอกสารนี้จากคุณจริงๆ แต่คุณโกหก <laughs> นะคะ คุณโกหกฉันจะไม่รู้เรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นอีกหนึ่งที่อ้อนจะต้องยืนยันตัวเองว่าฉันทำถูกต้องทุกขั้นตอนแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะสำคัญมากเพราะบางคนไม่กล้าส่งให้อ้อนค่ะนะคะ แค่ถามข้อหนึ่งก็ไม่มาแล้วก็กลับไปค่ะ ฉันไม่คุยด้วยนะคะ เพราะว่าคุณต้องยืนยันตัวเองด้วยคุณเป็นใครมาจากไหนเราไม่รู้จักกันมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคือข้อหนึ่งสำคัญมากส่งมาให้นะคะ พิญญพรวงศายายแพชชั่นนะคะ ว่าคุณอยากจะเป็นสมาชิกกับเรานะคะ อยากจะเป็นเพื่อนฝูงกับเรา เรารับคุณแน่นอนค่ะนะคะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ ใบ Belastningsregister จากกรมตำรวจหรือภาษาไทยแปลว่าใบก่อประวัติอาชญากรรมนะคะ ตัวนี้สำคัญมากเพราะถ้ากรมตำรวจแน่จริงเขาจะต้องเขียนไว้สลักหลังว่าคุณเคยไปทำอะไรมาหรือเปล่านั่นนู่นนี่นะคะ แต่ถ้าคุณประวัติดีคุณก็ไม่ต้องกลัวอยู่แล้วนะคะ ใบนี้ใช้เวลาในการขอประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ ไม่เป็นไร ส่งข้อความมาหาเราว่าคุณทำเรื่องขอไปแล้วนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าเอ่อขอยากจังเลยนั่นนู่นนี่ก็ไม่เป็นไรเรารอได้ไอ้ตัวเนี้ยเรารอได้แน่นอน ขอแค่คุณยืนยันว่าคุณไม่เคยกระทำความผิดคุณเป็นสายขาวที่แท้จริงนะคะ เรารอได้ไม่เป็นไรค่ะนะคะ เพราะว่าใบเนี้ยมันสำหรับคนแก่บางคนมันขอยากมากนะคะ เพราะว่าเขาขอไม่เป็นจริงๆนะคะ เขาต้องให้ลูกเต้ามาขอให้อะไรก็ว่าไป อันนี้รอได้นะคะ ข้อหนึ่งนี่รอได้ ไม่ ไม่จำเป็นว่าต้องมาก่อนอันดับหนึ่งนะคะ รอคุณได้ไม่เป็นไรบอกอ้อนได้นะคะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ ใบนี้ ต่อไปนะคะ ส่วนใหญ่ก็ผ่านกันนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวสำหรับสายขาวอยู่แล้ว เขาไม่เคยกระทำความผิดใดๆ เขาก็เลยฉิวนะคะ ส่งมาก็ตรวจดูอ่านดูไปฉิวๆนะคะ ข้อหนึ่งง่ายมาก ข้อหนึ่งง่ายมากนะคะ ข้อสองนะคะ ก็คือการตรวจนะคะ ใบประกาศนียบัตรหรือเอ่อใบที่เราพกมาจากเมืองไทยอะค่ะ ทุกคนจบจากสถาบันไหนมาก็ตามนะคะ เราเชื่อมั่นในฝีมือของคุณนะคะ คุณจบไหนมาก็ไม่เป็นไรนะคะ เราจะพิจารณานะคะจำนวนชั่วโมงนะคะ และฟังดูประวัติการทำงานของคุณนะคะ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะมาพกมาจากเมืองไทยอ่ะ ฉันไม่เก่งเลย แต่ฉันมาทำงานเนี่ยเป็นสิบปีแล้ว คุณเก่งแล้วค่ะคุณเก่งมากเลย แน่ใจและมั่นใจในพวกตัวพวกคุณมากนะคะ พวกคุณทำงานทุกวันมีชั่วโมงการทำงานที่ผ่านยาวนานมามากแน่แล้วนะคะ มีการเรียนรู้อะไรต่างๆมานะคะ ขอนะคะ บางคนที่ไม่เก่งไม่เป็นไรนะคะ ของหนังนี้มันเรียนกันได้นะคะ บางคนเรียนจากอินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็ตามแล้วแต่คุณเอาที่สะดวกสบายนะคะ ไปศึกษาไปเรียนกันเอาเอง เพราะถ้าฝีมือของคุณไม่ดีจริง ลูกค้าคุณไม่มีแน่นอนนะคะ อันนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ ข้อสองนี่นะคะ ก็เป็นการตรวจใบประกาศนียบัตรจากผู้อาวุโส <laughs> จากรุ่นพี่นะคะ ของกลุ่มเรานั่นเองนะคะ ก็คือตอนนี้ยังมีประธานนะคะ ประธาน number one ก็คือพี่สายน้ำอยู่นะคะ และมีพี่ยุพานะคะ เออ พี่ยุวดีนะคะ เป็นคนช่วยตรวจด้วยแล้วในอนาคตอาจจะมีคนอื่นเข้ามาด้วยนะคะ เช่นครูออน <laughs> นะคะ ครูออนก็ยังไม่มั่นใจนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราอาจจะมีสามคนนะคะ ตอนนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ใครทำก่อนก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้เพราะว่าพี่สายน้ำแกลาพักร้อนนะคะ ก็อาจจะข้อสองนี่นะคะ ก็ไม่ยากเลยเหมือนกันนะคะ แค่ส่งใบประกาศนียบัตรให้พี่เขาดูนะคะ และบอกเล่าเรื่องราวว่าทำงานมากี่ปีแล้ว เก่งแค่ไหนอะไรยังไง บางคนเป็นระดับมีเป็นสิบใบอะนะคะ เก่งมากนะคะ เก่งมากเราก็ผ่านนะคะ เออ เราคุยกันแบบง่ายๆ เราไม่ต้องเยอะนะคะ แต่ละคนแบบเก่งมากนะคะ บางคนมีใบสองใบอะจะอายมา มาอันขอเป็นสมาชิก ไม่ต้องอายค่ะนะคะ เข้ามานะคะ แล้วบอกเรานะคะ คุยกันแบบพี่น้องซื่อๆนะคะ โอ้ย ป้าก็ทำงานมาเป็นสิบปีแล้วลูกเอ๋ย ใบประกาศก็มีอยู่ใบเดียวแปลกแหลกนะคะ เอาไม่เป็นไรค่ะ อย่า อย่างนั้นคือแบบป้าเก่งมาก ป้าอยู่เนี่ยฝ่าฟันมาได้ขนาดนี้เก่งนะคะ ยกนิ้วให้อีกนะคะ เก่งมากนะคะ ไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องคิดเข้ามาหาเราก่อนนะคะ คุยกันนะคะ อ้าว ข้อสองง่ายใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ส่วนข้อสามนะคะ ไม่ต้องตกใจ ตกใจอีกแล้ว <laughs> เพื่อนหลายคนแบบตกใจกูถอยดีกว่า ตกใจมากเลยนะคะ ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจนะคะ ข้อสามเป็นการตรวจสภาพร้านนะคะ คุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ เพราะตอนนี้เทคโนโลยีเราวิดีโอคอลกันได้นะคะ วิดีโอคอลจาก Messenger Facebook เนี่ยแหละนะคะ นัดเวลากับพี่เขานะคะ ข้อสามก็จะเป็นตอนนี้เป็นพี่น้องกับพี่อมรนะคะ สองคนที่ช่วยกันนะคะ เพราะว่าเราจะต้องแบ่งกันการทำงานกัน เพราะว่าไอ้อีออนทำอยู่คนเดียวกูจะต้องตายแน่เลย <laughs> ก็ปวดหัวนะคะ แบ่งกันทำงาน แบ่งความช่วยเหลือกันนะคะ ข้อที่สามจะเป็นพี่อมรกับพี่น้องนะคะ พี่น้องร้านไฮโซห้าดาวจากมัลเมอร์นะคะ เขายินดีที่จะช่วยนะคะ และแนะนำร้านของคุณบกพร่องตรงไหนนะคะ มีอะไรที่ไม่งามตานะคะ ต้องฟังพี่เขาด้วยนะคะ พี่เขาเป็นสปาระดับห้าดาวนะคะ และมีเอ่อ ก่อนอื่นเรายึดหลักเลยนะคะว่าแต่ละ kommun จะมีการตรวจสอบที่ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณผ่านการตรวจสอบจาก kommun มาแล้วคือแบบเลิศมากแล้วนะคะ ไม่เป็นไรเราแค่วิดีโอคอลชมร้านกันเล็กๆน้อยๆเฉยๆนะคะ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจเลยคุณไม่มีเสียสตังค์สักบาทนะคะ เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเราจะต้องมานั่งพูดคุยว่าคุณไม่จำเป็นต้องเสียค่าอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องเสียอะไรเลยนะคะอ่าวิดีโอคอลชมร้านนะคะ จากหน้าปากประตูร้านเข้ามาจนถึงข้างในนะคะ เรารับฟังทุกความคิดเห็นนะคะ เพราะอะไรคุณถึงต้องติดสติกเกอร์นะคะ เพราะอะไรที่คุณต้องมีพรมที่พื้นนะคะ เพราะอะไรอะไรก็พูดคุยแบบญาติพี่น้องกันเลยค่ะ ยิ่งถ้า kommun คุณตรวจมาแล้วก็ฉิวนะคะ เพราะว่าพี่เขารับฟังอยู่เสมอนะคะ อาจจะมีปรับปรุงถ้ามันรกจริงๆรกแบบสุดๆ พี่เขาจะแนะนำเล็กน้อยเฉยๆนะคะ ขอให้คุณเปลี่ยน ขอให้คุณทำได้ไหมนะคะ ด้วยความสุภาพและยอมรับในการตัดสินใจของร้านด้วยนะคะ ไม่เป็นไรเลยนะคะอ่าข้อสามนะคะ พี่น้องจากมาเมอร์และพี่อมรด้วยนะคะ สองคนนี้นะคะ แต่ละขั้นตอนเราจะช่วยกันนะคะ ขอแค่นะคะ นี่สามขั้นตอนง่ายมากเลยเห็นไหม ถ้าหมด Good Chance ทั้งสามขั้นตอนก็คือคุณสามารถผ่านเข้าเป็นสมาชิกของกลุ่มเราได้เลยนะคะ แล้วนะคะ อ้อนขอบอกอีกรอบนะคะว่าคุณอ่านดีๆใน Facebook เราหรือยังนะคะ ถ้าคุณเป็นสายดำหรือคิดจะมาหลอกลวงเราเป็นสายเทาอ่อนๆก็ตามอะไรก็ตาม แต่นับจากคุณก้าวเข้ามาเป็นสมาชิกของกลุ่มเราแล้ว คุณต้องขาวนะคะ คุณต้องขาวนะคะ อันนี้สำคัญมากเพราะชื่อกลุ่มเราคือกลุ่มนวดไทยสายขาวสวีเดน เพราะฉะนั้นเราอยากจะรวมตัวกันขาวจริงๆได้ไหมนะคะ ไม่มีข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้นนะคะ ขอให้ทุกคนมารวมตัวกัน เราอยากรู้จังเลยว่าสายขาวที่เหลือมีอีกกี่ร้านคะนะคะ ทุกขั้นตอนในการตรวจสอบหรืออะไรก็ตามเราพูดคุยกันแบบพี่น้องไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เป็นแบบซื่อๆเป็นอย่างเงี้ยคนธรรมดาเหมือนกันเลยนะคะ สรุปสุดท้ายมาสามข้อนี้แล้ว เราจะมีการมอบประกาศนียบัตรนะคะ ส่งไปให้ถึงบ้านของคุณเลยนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องมารับจากใครหรืออะไรนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าคุณได้รับเกียรตินะคะ การเป็นนวดไทยสายขาวที่ประกอบอาชีพสุจริตในสวีเดนแล้วจากสมาคมเรานะคะ โอเคนะคะ นี่คือสิ่งที่จะเป็นตัวการันตีอีกอย่างนะคะที่นะคะเราจะเอาไปใช้ยื่นกับแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ว่าทุกท่านมีการตรวจสอบ มีการยืนยันในหลากหลายขั้นตอนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนกรุณามารวมตัวกันนะคะ บางคนบอกว่าฉันเป็นสายขาวแล้ว ฉันอยู่ของฉันซื่อๆ ฉันไม่อยากไปรวมกับใคร ได้ค่ะ ไม่เป็นไร เราไม่ได้ว่ากันการตัดสินใจของคุณนะคะ แต่การตัดสินใจครั้งนี้จะเป็นนะคะ ดอกนะคะ เป็นหมากสำคัญที่จะก้าวต่อไปของพวกเราค่ะ ตอนนี้พวกเรามีสมาชิกแล้วประมาณ ยี่สิบ กว่าร้านนะคะ เกือบ สามสิบ ร้านแล้วนะคะ แต่เรายังตรวจไม่หมดเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ เพราะบางคนก็ยังไม่ได้ส่งใบอาชญากรรมให้อ้อนนะคะ ขอประทานโทษด้วย ถ้าอ้อนไม่ได้ส่งข้อความไปหา แปลว่าคุณไม่ส่งมาเราก็ไม่ตอบกลับนะคะ เพราะว่าใบนี้สำคัญมากนะคะ คุณกรุณายืนยันตัวเองด้วยนะคะ ต่อไปข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม มันจะรันไปตามลำดับของมันค่ะนะคะ พ่อแม่พี่น้องนะคะ ขอความกรุณาด้วยช่วงนี้ยังมีผู้สมัครไม่เยอะนะคะ ถ้าใครสนใจอยากไปสมาชิกกับกลุ่มเรารีบๆส่งข้อความมาหาอ้อนนะคะ เราจะจูงมือกันไปพูดคุยกันแบบนี้แบบโอ้ชิลๆสบายสบายนะคะ เอ่อ มีความสุขมากนะคะ เพื่อที่จะต่อไปในปีหน้านะคะ แล้วกลุ่มเราก็เราคาดหวังว่ามันจะมีคนมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าเราก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรตัดปัจจัยอะไรหลายๆอย่างที่มันยากเกินไปและมันไม่น่าเป็นไปได้ออกไปแล้วนะคะ เราช่วยเหลือทุกร้านอย่างสม่ำเสมอและเท่าเทียมกันนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนกรุณามารวมตัวกันนะคะ จริงๆเราอยากจะดูตัวเลขเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีสมาคมเรานะคะ สมาคมนวดไทยสายขาวที่จะเป็นในปีหน้านะคะ และมีสมาคมนวดไทยของพี่ยุ้ยมิมินะคะ จากสต็อกโฮล์มอีกหนึ่งสมาคมนะคะ และก็มีสมาคมเก่าคือไทยไวส์นะคะ ก็ถ้าสามสมาคมเนี่ยรวมสมาชิกมาทั้งหมดแล้ว เราอยากรู้เหมือนกันว่าจำนวนที่แท้จริงมันประมาณเท่าไหร่นะคะ ถ้าคุณตกหล่นและไม่อยากจะคบกับใครก็เรื่องของคุณ <laughs> ขอหัวเราะเลยเธอนะคะ มี มีเหมือนกันนะคะ บางคนแบบไม่อยากจะยุ่งกับใครเลยอยากอยู่เฉยๆได้ค่ะเรื่องของคุณนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เรื่องของคุณเลยนะคะ แต่เราก็ถ้าคนที่อยากจะสุงสิงหรือยุ่งกันหรือว่าเอออยากมีเพื่อนฝูงอยากเออฉันยินดีที่ได้รู้จักคุณนะคะ เพื่อที่จะไปต่ออย่างอื่น หรือว่าถ้าไม่ไม่เอาอีพัสซี่ไม่เอาแพลตฟอร์มอะไรก็ได้เรื่องของคุณค่ะนั่นเป็นเรื่องของคุณเลย แต่เราแค่อยากรวบรวมสมาชิกว่าทั้งหมดมีสายขาวเท่าไหร่กันจ๊ะในสวีเดนนะคะ แค่นี้เลยวัตถุประสงค์สงหลักของเรานะคะ อย่างอื่นเราไม่แคร์เลยนะคะ คุณจะตกแต่งร้านยังไง ร้านคุณจะเล็กแค่ไหน ร้านคุณจะอยู่ใต้ดิน ร้านคุณจะแบ่งเป็นห้องออกมาจากบ้านของคุณ ยังไงก็ได้นะคะ มันไม่ใช่ประเด็นเลยค่ะ ขอแค่คุณทำงานสุจริตนะคะ และนะคะ มีการทำงานที่แข็งขัน ไม่ได้ทำอย่างอื่นนะคะ เราจะเอาไปด้วยกันค่ะนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้เราจะพูดไม่ยาว เราจะพูดแค่นี้นะคะ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะ อย่าตกใจในสามข้อที่อ้อนพูดมานะคะ ทุกคนช่วยเหลือกันอยู่แล้วแน่นอนนะคะ ไม่มีการบังคับให้คุณไปเอาต้นไม้ต้นไหนออกหรืออะไรก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เข้ามาเป็นสมาชิกกับเรานะคะ เข้ามาสมัครกันนะคะ ขั้นแรกก็ส่งข้อความมาหาอ้อนก่อนก็ได้นะคะ พิญญพรวงศายายแพชชั่นนะคะ แล้วเราจะพูดคุยกัน แล้วเราจะส่งข้อความหากัน ไม่ต้องตกอกตกใจนะคะ ไม่มีค่าสมาชิกใดๆทั้งสิ้นนะคะ โอเคนะคะ แล้วนะคะ มีคนถามว่า มันเป็นคำพูดที่แบบ ตื้นตัน <laughs> รอดกันไหม รอดค่ะ รอดนะคะ เพราะว่าอ้อนนะคะ ส่ง เอ่อ อีเมลหาอีพัส เอ่อ หาอีพัสซี่ แต่ว่าอีเมลสุดท้ายที่เขาตอบมาคือเขายอมรับพวกเราอยู่นะคะ แต่พวกเราต้องมีขั้นตอนอะไรหลายๆอย่างเพิ่มเข้ามา และเขาพิจารณาเราอยู่ที่เขาพูดกับเรานะคะ คุณอย่าเพิ่งไปเสียใจ หรืออย่าเพิ่งไปฟันธงว่าเขาต้องไม่เอาเราแน่เลย น้อยอกน้อยใจไม่ค่ะ เขารับฟังเรานะคะ แต่ว่าให้เราเพิ่มขั้นตอนเนี่ย ตอนนี้เราเพิ่มมาแล้ว สาม ขั้นตอนนะคะ และเสนอเขาไปแล้วนะคะ แต่เขายังเงียบอยู่ เราคิดว่าเป็นเพราะเรื่องสัญญาที่เคยทำไว้กับ ที ดับเบิลยู นะคะ ตรงนี้มันอาจจะไม่สามารถผิดสัญญาได้หรืออะไรก็ตามแล้วแต่เขาเลย แต่ปีหน้าเราว่ากันใหม่นะคะ ปีหน้าเราว่ากันใหม่ แล้วเราเอาจริงๆ ถ้าเราสายขาวจริงๆ เราทำงานดีจริงๆ คอมมูนยอมรับเรา โปลิเซนยอมรับเรา ทำไมเขาไม่รับเรานะคะ ถ้าถึงตอนนั้นนะคะ ฉันเขียนไปบอกมาแล้วด้วยนะว่า ถ้าคุณยังไม่ยอมยอมรับพวกเรา เราก็ไม่แคร์ค่ะ <laughs> นะคะ เพราะมีแพลตฟอร์มใหม่เกิดขึ้นเยอะมากเลยตอนนี้นะคะ คุณอย่าไปยอมแพ้นะคะ มีผุดออกมาเป็นดอกเห็ดเลยค่ะนะคะ ถ้าคุณไม่เอาเรา เราก็ไม่เอาคุณค่ะ เราเขียนไปบอกแล้วนะคะ เออ นะคะ แล้วแพลตฟอร์มอื่นนะคะ อ้อนส่งข้อความนะ ก็โทรไปโดยตรงแล้วเขาโอเคนะคะ เขาบอกว่ารอคุณเป็น เอ่อ Förening ในปีหน้าแล้วเรามาคุยกัน เห็นไหมนะคะ คนเราถ้ามันมีเขาเรียกอะไรความดีอยู่ในตัวคุณไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เราทำความดีอยู่แล้วเราไม่ต้องกลัวนะคะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ แต่เปลี่ยนปีนี้ขอยอมแพ้ก่อนนะคะ บอกมือบายบายเลยแบบไม่ไหวแล้วนะ <laughs> เออนะ บางคนถึงขนาดเครียดแค้นแบบเกลียดนะคะ เกลียดอย่าเพิ่งไปเกลียดมากมายนะคะ ใจเย็นๆนะคะ อะไรที่พอรับได้เรารับนะคะ แต่อะไรที่มันมากเกินไปก็เราก็รับไม่ได้ค่ะ เราก็รับไม่ได้นะคะ เออนะ แล้วก็อ่าปีหน้าว่ากันใหม่ว่ากันอย่างนี้นะคะ ปีนี้ขอให้มัน ไปฉลองคริสต์มาสกันแบบแฮปปี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วค่อยกลับมาลุยกันต่อปีหน้านะคะ แต่ว่ามีสัญญาณที่ดีมากนะคะ มีสัญญาณที่ดีมากจากแอปหลาย ๆ แอปแล้วนะคะ แล้วแอปไหนที่ดื้อด้านไม่เอาเราก็ไม่เอาค่ะนะคะ เพราะว่ามันมีทางเลือกเยอะมาก มี choice ให้เราเลือกในอนาคตเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าแล้วกันนะคะ วันนี้เราพอแค่นี้ได้ไหมคะนะคะ ฝากช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้อ้อนแอนด้วยนะคะ เราทำงานกันหนักหน่วงมากนะคะ บางทีถึงขั้นนอนไม่หลับเลยนะคะ มันเครียดนะคะ เครียดจนเกินไปนะคะ แต่ว่าเอ่อหลังๆมานี่ก็ปลงมั่งแล้วนะคะ ปลง ปลงมั่งนะคะ แล้วก็สู้ต่อไปด้วยนะคะ แล้วจะช่วยพ่อแม่พี่น้องทุกคนแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราสัญญาว่าเราจะไปด้วยกันนะคะ เราไม่สามารถจะไปที่อื่นได้แล้ว <laughs> เราต้องสู้กันไปแบบนี้นะคะ และยังจะมีแนวร่วมทางความคิดนะคะ หรือที่เราใช้คำว่าแนวร่วมสนับสนุนนะคะ ด้านหลังเราบล็อกคอมเราเยอะค่ะนะคะ เขาหนุนเราอยู่เยอะนะคะ แต่ว่ามันไม่จำเป็นที่เขาต้องมาออกนาม <coughs> ไม่จำเป็นที่เขาจะต้องมาต่อสู้กับเรานะคะ เพราะบางคนเขาชิลอยู่แล้วนะคะ เขาผ่านไปแล้วนะคะ แต่ว่าเราต้องเข้าใจว่า พวกเราที่ยังไม่มีกลุ่มไหนอะไรก็ตามเนี่ย พวกเราต้องช่วยกันนะคะ ผลักดันนะคะ ให้ของเราเป็นความจริงนะคะ โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะคะ ลากันไปก่อนดีไหมคะ เดี๋ยวก็อาทิตย์หน้าจะยุลแล้วเนาะ Snart jul นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกันนะคะ จะพยายามมาไลฟ์อีกถ้ามีเวลานะคะ โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เฮโด